นี่ก็ใส่ สลัดสลัดทูน่า <laughs> หมดละ
แล้วเท่
ฮะ โอเคคือสามสิบวิไอ้สามวิ แม่งสามล้านวิว โอ้โห
อือฮึ
กูลงวิเดียวจะกี่ล้านแล้วเนี่ย
ทำเพื่อ
ฮะอย่างเงี้ยลงวิเดียวฮะ
นั่นครับเขาบนเขาดูมันทำอะไรวะ
อืม
ไม่แน่นะคลิปยาวคนอ่านดูไม่จบคลิปวิเดียวเนี่ยเลื่อนผ่านยังไม่ทันเลื่อนไปเลยดูจบแล้ว
มันก็สามวิไง มันก็มันก็หยุดดูหน่อยฮะ ฮะอะไรขึ้นเลยสามล้านวิว
น่ะพอดูจบ
ยาวไปไม่เกียจดูก็เขี่ยทิ้งเขี่ยทิ้ง
ดูดูจบไม่รู้เรื่องไม่กลับมาดูใหม่
อืม เขาเรียกวิธีการหยุดนิ้ว
พอครบก็ได้แล้วหนึ่งวิว
อืม